สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องกระท่อมศึกษานะครับ เดี๋ยววันนี้แอดจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมา อัปเดตตอกระทุ่มที่เราชำด้วยดินเลนแล้วก็ดินปลูกทั้งสองแบบนะฮะ อันนี้แอดก็ได้ชำไป1อาทิตย์พอดีแล้วฮะ เนี่ยนะฮะ อันนี้ก็เป็นดินปลูก อีกต้นหนึ่งนะฮะเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะจำกันได้นะฮะ เนี่ยฮะดินปลูกที่แอดได้ชำไว้นะฮะ เขาก็แตกดีอยู่เหมือนกันนะฮะดินปลูกนะฮะ เนี่ยฮะ อันนี้ก็เป็นดินเลนนะฮะ เนี่ย1อาทิตย์พอดีนะฮะ อันนี้ก็1อาทิตย์พอดีแล้วนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนก็อาจจะจำกันได้นะฮะ ที่ผม สอนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปนะฮะทำทั้งสองแบบนะฮะ เดี๋ยว อันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะรออีกประมาณสัก1อาทิตย์ เดี๋ยวผมจะมาเสียบ2ต้นนี้ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันนะฮะ เนี่ยนะ เนี่ยประมาณนี้เลยนะฮะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ย อันนี้ก็เป็น น้ำเลนนะฮะ อันนี้แอดใช้รถ ตอนะฮะ มันถึงแตกดี เนี่ยนะฮะแอดใช้น้ำเลนอย่างเงี้ยฮะรถ นะฮะ แอดก็ใช้น้ำเลนลดต้นเขาแบบนี้ฮะเขาถึง แตกไว นะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนที่ สอนแอดกันเข้ามาถามแอดกันเข้ามาเยอะนะฮะว่า แอดชำดินปลูก ให้ดูหน่อยกับดินเลน ว่าไหนจะแตกดีนะฮะ นะฮะก็ ประมาณนี้ฮะแตกก็พอได้อยู่เหมือนกันนะฮะดินปลูกดินเลนก็แตกโอเคอยู่เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสียบ หลังจากครบ2อาทิตย์แล้วนะฮะ ว่าตอ กระทุ่มเขาจะแตกดีกว่านี้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวรอ2อาทิตย์เดี๋ยวแอดจะมาเสียบให้ดูกันนะฮะ ว่า2ต้นนี้ ต้นไหนจะติดก่อนกันนะฮะดินปลูกกับดินเลนนะฮะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็จำกันไว้นะฮะสองกระถางนี้นะฮะ เนี่ยนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องกระท่อมศึกษาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปอะไรดีๆใหม่ๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะได้ไม่พลาดกันนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ